สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันเนี่ย อย่าลืมนะครับทุกๆคนฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารของสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็ดิวอกโอเลกี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ มีการเปิดเผยว่าสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยเตรียมที่จะทาบทามให้ดิวอกโอเลกี้ย้ายไปเล่นในสโมสรซาอุดิอาระเบียอีกหนึ่งคนนะครับ ก็สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับ ต้องบอกว่ามีนักเตะดังๆหลายต่อหลายคนเนี่ยตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในลีกประเทศซาอุดิอาระเบียกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้อย่างคาริมเบนเซม่าหรือว่าเอ็นโกโลกองเต้นะครับซึ่งก็รวมไปถึงลูเวนเนเวสอะไรพวกนี้ด้วยนะที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แถมไม่แค่นั้นนะครับ อดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลอย่างสตีเวนเจอราร์ดก็เพิ่งจะจรดปากกาในการเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรอัลเอลติฟัต ไปอีกหนึ่งคนนะครับ เพียงแต่มันยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีนักข่าวที่ชื่อว่าซาชาตาโวโลเอลินะครับเขาเนี่ยเป็นนักข่าวที่ทำงานอยู่ในลีกประเทศซาอุดิอาระเบียนะ เป็นสายฟุตบอลนะครับ แกได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าในตอนนี้เนี่ยสตีเวนเจอราร์ดกำลังพยายามที่จะดึงนักเตะในยุโรปเนี่ยเข้าไปเสริมทีมหลายต่อหลายคนนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอย่างดิวอกเอเลกี้ด้วยนะครับ โดยนักข่าวท่านนี้แกก็พูดประมาณว่าในตอนนี้นะครับสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแข้งหลายต่อหลายคนในลีกยุโรปนี่แหละซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีดิวอกโอเลกี้ซึ่งเป็นเป้าหมายโดยตรงของสโมสรเอลอัลติฟัตซึ่งเอลอัลติฟัตเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นใจว่าถ้าหากพวกเขาได้สตีเวนเจอราร์ดเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม การดึงดิวอกโอเลกี้เข้าสู่ทีมมันก็ไม่น่าที่จะใช้เรื่องอะไรที่ยากเย็นนัก ในตอนนี้สโมสรซาอุดิอาระเบียได้พยายามติดต่อไปหาดิวอกโอเลกี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่สำหรับในดีลนี้ในตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่คืบหน้าอย่างเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่เอซีมิลานเนี่ยกระตือรือร้นที่จะขายนักเตะของพวกเขาออกจากทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่จำนวนเงินที่ยื่นเข้ามามันจะต้องเหมาะสม นักข่าวจากประเทศซาอุแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเตียโกอันคันทาร่าต่อเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการเปิดเผยว่าแกเนี่ยได้เดินทางไปเข้าชมรายการแข่งขันฟอร์มูล่าวันด้วยนะครับก็สำหรับเดียโกอันคันทาร่านะครับ ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะถูกทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยปล่อยออกจากทีมไปนะครับ เนื่องจากมีหลายๆทีมกำลังให้ความสนใจเขาอยู่นะ เพียงแต่ในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอการตัดสินใจของเจ้าตัวเองว่าจะอยู่ต่อกับสโมสรลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางเดียโกอันคันทาร่าเนี่ยก็ได้อัปเดต ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับว่าเขาเนี่ยได้ไปดูรายการแข่งขัน รถแข่งฟอร์มูล่าวันมาด้วยนะครับแล้วก็มีการถ่ายรูปคู่กับนักกีฬาแข่งขันสองคนเลยนะและทางด้านเดียโก้เนี่ยก็ยิ้มแฉ่งเลยนะครับก็ดูตามรูปเอาเลยนะครับโดยในตลาดครั้งนี้นะครับเดียโก้อันคันทาร่าเนี่ยในตอนนี้รู้สึกว่าจะมีสโมสรอย่างกาลาตาสลายกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับซึ่งมันก็มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าในดีลของกาลาตาสลายแล้วก็ทางเดียโก้เนี่ยในตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากในตอนนี้ต้องรอคำตอบเดียวของเดียโก้อันคันทาร่าก่อนนะครับว่าแกเนี่ยต้องการที่จะอยู่สู้ต่อกับสโมสรลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับถ้าหากแกยังคงยืนยันว่าจะอยู่สู้ต่อก็น่าจะได้รับโอกาสจากทางเจอร์เกนคล็อปต่อไปอีกสักหนึ่งซีซั่นนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของประธานเป้ต่อเลยนะครับเมื่อคืนนะครับมี อดีตประธานสโมสรของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแกได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าในตอนนี้ทางคิลิยันเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะหมด passion กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วนะครับ ก็สำหรับประธานเอ็มบัปเป้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยนะครับที่ในช่วงนี้เนี่ยอยู่ดีก็ถูกจับไปเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นนะครับซึ่งเอาตรงๆเนี่ย ผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะค่าตัวเบื้องต้นของคิลิยันเอ็มบัปเป้เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านปอนด์นู่นเลยนะครับซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเงินมากขนาดนั้นไม่น่าจะสามารถจ่ายได้ไหวอะนะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีอดีตผอ.กีฬาของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงที่แกเนี่ยมีชื่อว่าเลโอนาร์โดนะครับได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่ทางคิลิยันเอ็มบัปเป้น่าจะต้องการย้ายออกจากปารีสในซัมเมอร์นี้นะครับ โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้กับเลกิปประมาณว่าผมคิดว่าเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าจะเป็นการดีที่จะปล่อยคิลิยันเอ็มบัปเป้ออกจากทีมออกไปนะ สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาก่อนเอ็มบัปเป้นั่นหมายความว่ายังไงก็ตามสโมสรต้องดำเนินหน้าต่อไป เอ็มบัปเป้เนี่ยเขาอยู่ที่นี่มาหกปีแล้วและตลอดหกปีนั้นก็มีห้าสโมสรที่คว้าแชมเปี้ยนลีกไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าจะเป็นเชลซีแล้วก็รวมถึงซีซั่นล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่าลืมว่าทุกๆสโมสรไม่มีคิลิยันเอ็มบัปเป้อยู่ในนั้นนั่นหมายความว่าการที่สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงจะสามารถคว้าแชมป์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาโดยเฉพาะด้วยพฤติกรรมในตลอดสองปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นในระดับท็อปและไม่มีความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง จริงอยู่เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่เขาไม่ใช่ผู้นำเขาเป็นผู้ที่ทำประตูได้มากที่สุดแต่เขาไม่ใช่คนที่สร้างสรรค์มันยากที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขาในหลังจากนี้ เลโอนาร์โดอดีตผอ.กีฬาของปารีสแกก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันกับข่าวของไอ้เจ้าแปลชูกันหน่อยดีกว่านะครับเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดเผยว่าโตริโน่ได้ตั้งราคาค่าตัวของเขาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าแปลชูนะครับแข้งกองหลังของสโมสรโตริโน่นะในช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับอยู่ดีก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างหนักเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะทุกสื่อในประเทศอิตาลีเนี่ยรายงานข่าวนี้ออกมาตรงกันหมดเลยนะครับแถมนะครับได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมจากตูโต้สปอร์ตด้วยนะครับว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการแอบยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับด้วยจำนวนเงินประมาณสักสามสิบล้านยูโรนะเพียงแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ถูกสโมสรโตริโน่ปัดตกออกมาก่อนนะครับ ซึ่งทว่าล่าสุดนะครับสื่อเจ้าเดิมตูโต้สปอร์ตก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้นะครับทางโตริโน่เนี่ยได้ตั้งราคาค่าตัวของเจ้าแปลชูคนนี้เอาไว้แล้วนะครับนั่นก็คือประมาณสักสี่สิบล้านยูโรนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์นะซึ่งทางสื่อได้อ้างเพิ่มเติมเอาไว้นะครับว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลยังดึงดันที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาในจำนวนเงินที่ต่ำกว่านี้นะครับสโมสรโตริโน่ก็จะไม่มีการ ใจอ่อนให้แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยยังมีอีกสองทีมที่กำลังสนใจในตัวเขาแล้วก็กำลังจ่อที่จะยื่นข้อเสนอในการขอดึงตัวเขาเข้ามานะครับซึ่งสองทีมนั้นเนี่ยก็คือสโมสรคริสตัลพาเลซแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ ส่วนถ้าหากจะถามว่าแล้วมีโอกาสมากหรือน้อยแค่ไหนที่ทางลิเวอร์พูลจะได้แข้งรายนี้นะครับก็ต้องบอกว่า น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหลักๆเนี่ยมันเป็นเพราะในตอนนี้โตริโน่ได้มีการหาตัวแทนของเจ้าแข้งในนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็คือแข้งที่ชื่อว่าจอช ดรุกนะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแกถูกหรือเปล่านะ ซึ่งเป็นแข้งกองหลังของทีมชาติสกอตแลนด์นะครับในสื่อไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าเล่นอยู่กับสโมสรไหนนะแค่บอกว่าคนนี้แหละจะเข้ามาเป็นตัวแทนของเจ้าแปลชูถ้าหากว่าเขาเนี่ยถูกขายออกไปนะครับซึ่งในตอนนี้ทีมเต็งก็ไม่ใช่ทีมไหนนะครับก็คือทางสโมสรลิเวอร์พูลนี้นั่นเองนะครับ อ่าก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของรอบเย็นนะก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะติดตามกันไว้เนี่ยอย่าลืมฝากกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อที่ในหลังจากนี้นะครับเวลาที่ผมลงคลิปทุกวันใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารของผมกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันละกันนะขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ